อ้าวชิบหายแล้วแม่งเครื่องหนึ่งสองห้าครับ <laughs> ไอ้ชิบหายเครื่องหนึ่งสองห้าไอ้นี่หมกอยู่ว่านี่กูว่านี่ครับเครื่องหนึ่งสองห้าครับ นี่ กราบสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมดันโลล้านนานะครับตอนนี้เราจะมาขี่รถเล่นเพราะว่า ไม่ค่อยได้ทำคลิปเลยตรงนี้ <laughs> หายไปสิบกว่าวันแล้วนะ โอเคเดี๋ยวลองมาขี่คันเหลืองนะครับเดี๋ยวเทสกับวัยรุ่นร้อยสิบข้างหน้าหน่อย <laughs> ว้า ไอ้กิ่งใช่ไหมเนี่ย เจอวัยรุ่นอินโดครับหนึ่งคัน กิ่งกิ่งสองวาล์วห้าแปด <laughs> เจอแล้ว ว้ายมันมาว่ะ วัยรุ่นอินโดเอาว่ะ วิ่งเท่าไหร่วะวิ่งร้อยหน้าไม้มันวิ่งเท่าไหร่วะหน้าไม้มันก็ร้อยมาไม้มันก็แข่งกันหรอ ไปแล้วฮะตามวัยรุ่นอินโดก่อน เอาดิ ไป <laughs> มันสุดขั้นเร่งแล้ววะ ไอ้กิ่งแม่งสุดแล้ววะ <laughs> ว่าไอ้เก่ง ลองทำลูกอะไรวะเนี่ยวิ่งได้ร้อยเดียวเนี่ย แต่ทำไมทำไมอ่อนมันจะมีประมาณร้อยสิบร้อยร้อยยี่สิบนะฮะรถผมนะ ถ้าไปเจอรถที่ ถ้าสมมติว่าหน้าไม้ผมเป็นเป็นเวฟร้อยสิบไอนะครับ แต่ตัวนี้มันแข็งหน่อย แข็งยังไงไม่รู้มันแข็งแปลกๆแต่ตอนนี้ปัญหารถผมอ่ะมันมีเหมือนเหมือนคลัตช์ออโต้มันจับไม่อยู่อะฮะ เราใส่คลัตช์ออโต้เข้าไปแล้วก็ คลัตช์ออโต้เอาไม่อยู่ฮะ มันมันจะลื่นตรงจังหวะที่เราเปิดรอบ อยู่ที่ประมาณ สี่พัน ถึง หกพัน เนี่ยครับมันจะลื่นตรงนั้นนิดนึงแล้วเวลามันปล่อยตัวได้มันก็จะไหลไปนะครับมันไม่ได้ อ่าแบบว่า ยานตรงตรงปลายๆนะครับมันยานสักแป๊บหนึ่งนะฮะแล้วมันก็ ไหลไปแต่ไม่รู้ว่าคลัตช์อะไรนะแต่ออโต้ผมก็เปลี่ยนใหม่นะ ออโต้เปลี่ยนใหม่ยกชุดนะแล้วก็ ไอ้คลัตช์หลังก็เป็นคลัตช์ของ ยามาฮ่าร้อยสปาร์คอะร้อยสามห้านะครับใส่ไป สี่ตัว นะครับแผ่นคลัตช์นะครับ ไม่แน่ใจว่ามันลื่นอะไรเหมือนกันเดี๋ยวต้องต้องรื้อดูอีกทีครับแต่ยังไม่ได้รื้อนะครับ อินโดได้ส่วนมากเขาไม่เหมาะกันใช่ไหม <laughs> ตอนนี้รถผมเติมเป็นเก้าห้าครับ เติมเป็นเป็นเก้าห้าเลยนะฮะเพราะว่า อี ยี่สิบออกละ ไล่ผมผมไล่หาซีซีฝามันไล่หาไม่ได้ครับเพราะว่ามันเป็นลูกเป็นลูกของหัวเรียบอะครับเป็นลูกเดิมอะมันไล่ไม่ได้มันต้องใช้ลูกหัวนูนนะครับที่จะจะจะไล่กำลังกำลังอัดได้นะครับก็เลย ต้องสั่งลูกหัวนูนมาเดี๋ยวจะจะไล่อีกทีหนึ่งว่าจะได้หรือเปล่าแต่ว่า ก็ เสื้อสูบไม่หลวมพอสมควรละ <laughs> แกะแกะรื้อสี่ห้ารอบแล้วผมรื้อเครื่องนะท่อนบนน่ะ รื้อไปเยอะพอสมควร เพราะตอนนี้ ซีซีมันมันมัน เราวัดแล้วมันได้ของ เก้าห้าพอดีก็เลยเติมเก้าห้ามันจะวิ่งดีกว่าครับถ้าเราไปฝืนใส่ ยี่สิบอะมันมันมันเผาไหม้ไม่หมดฮะลูกสูบมันจะดำอะครับห้องเผาไหม้มันจะแบบ มันไม่ค่อยดีอะครับอัตราส่วนไม่ได้ อ่ะเดี๋ยวมาตาม กันร้อยสิบก่อน แต่มันเหมือน เหมือนไม่ใช่ร้อยสิบนะ <laughs> ร้อยสิบไม่น่าจะวิ่งขนาดนี้นะพวกเดิมๆอ่ะ นี่อ้าวชิบหายแล้วแม่งเครื่องหนึ่งสองห้าครับ <laughs> ไอ้ชิบหายเครื่องหนึ่งสองห้าไอ้นี่หมกนี่ว่า เฮ้ย วัยรุ่นอินโดเราหมกว่ะใส่เครื่องหนึ่งสองห้าว่ะ มันไม่หมอบจริงด้วยว่าวัยรุ่นอินโดมันนั่งขี่ไป นั่งขี่ได้ถึงร้อย แบบนี้น่าจะเครื่องเดิมนะครับเพราะว่าวัยรุ่นอินโดน่าจะวิ่งทริปกันนะครับ เดี๋ยวต้อง ต้องแวะรีวิวสักหน่อยละ เดี๋ยวลองลองเล่นกับมันหน่อย ไปไป แก้วสามอ่ะ โอ้โหลมมันแรง ลมมันแรงซะเหลือเกิน ลมมันแรงซะเหลือเกิน เติมน้ำมันก่อน เอ้รถรู้สึกมัน ค้างๆอีกหน่อย โอ้ยเก้าเจ็ดนี่ว่า ลองดูเก้าเจ็ดว่ะ <laughs> ลองเก้าเจ็ด เต็มถังอะ โอนได้ครับ ไปนี่เดี๋ยวไปเจอนี่ นี่กูว่าแล้วนี่ครับเครื่องหนึ่งสองห้าครับ นี่ อืมไอ้นี่หมก นั่นแหละสวัสดีครับนี่ <laughs> เฮ้ยแม่งมีนี่เก้าเจ็ดว่ะเอเอบางจากเขาเป็นเก้าเจ็ดเนาะเอสโตบางจาก เดี๋ยวลองใส่ดู เดี๋ยวรีวิวรถหน่อยนะครับนี่เดี๋ยวประมาณนี้เดี๋ยวผมขอตัดไปอีกคลิปหนึ่งนะครับถ่ายรีวิว โอเคโอเคเดี๋ยวผมเติมน้ำมันแป๊บนะครับวันนี้ก็ ขอลาขอสแกนฮะ นี่ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับจริงๆนี่ใส่เป็น อี ยี่สิบแหละลองเก้าเจ็ดดู แต่รถไล่มันไปเก้าห้าตัวนี้ เดี๋ยวสแกนครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ลาก่อนสวัสดีครับ